สันติสุข มันมีอยู่จริงๆเหรอ ถ้าคุณคิดว่ามันมีจริง มันจะเกิดขึ้นได้ จากอะไร ความรักล่ะ คุณคิดว่าคนที่คุณรักเขารักคุณได้แค่คนเดียวเหรอ ถ้าเขารักคุณได้เขารักคนอื่นได้เหมือนกัน มิตรภาพ คุณจะแน่ใจได้ยังไง ว่าเขาจะไม่หักหลังคุณ ในสักวัน และครอบครัวล่ะ ถ้าใครสักคนหายไป คุณจะยังมีความสุขอยู่หรือเปล่า บ้านเมืองล่ะ คุณคิดว่าความสุขในบ้านเมืองมันมีอยู่จริงเหรอ คุณดูทุกวันนี้สิ มันมีอยู่จริงหรือเปล่าล่ะ หรือคุณกำลังคิดว่าความสุขเกิดขึ้นได้ภายในตัวคุณเอง คุณเคยแค้นไหม คุณเคยเศร้าเสียใจกับอะไรหรือเปล่า แล้วคุณรู้สึกอย่างนั้นคุณยังมีความสุขอยู่ไหม ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหม ว่าสันติสุขมันไม่มีจริง แต่ถ้าคุณยังคิดว่ามันมีจริง ทำให้ผมรู้สึกว่าผมคิดผิดสิ